สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนน้องๆแบบจีทุกท่าน ผมชัยพระรามสองพระเครื่องพุทธคุณ วันนี้วันอาทิตย์อย่าอาทิตย์หนึ่งที่มาเจอกัน วันนี้ผมก็เหมือนเดิมนะครับ มาไลฟ์อธิบายในเรื่องของพระเกจิรุ่นเก่า <coughs> ก็มีหลายเกจินะฮะผมไม่ได้เน้นเกจิคนองค์หนึ่งองค์ใด แต่เป็นพระรุ่นเก่าที่เกจิสร้างไว้ซึ่งความนิยมยังไม่มาแรง แล้วก็พระแท้ทุกองค์แต่วงการพระเซียนใหญ่เขายังไม่เล่นกัน เขาจะเล่นแต่องค์ที่มันดังๆที่เจ้าสัวหรือต่างชาติต้องการแค่นั้นเอง แต่ความจริงแล้วพระแท้ของเกจิรุ่นเก่าที่สร้างไว้มีเยอะแยะไปหมดบางคนไม่รู้เคยมีอยู่ในบ้านหรืออยู่บนหิ้งหรืออาจจะเห็นตามแผงทั่วไปแต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะอันนี้เป็นของที่ไหน แท้ไหมเป็นของหลวงพ่อไหนไม่กล้าจับเพราะราคามันก็พอสมควรไม่ใช่องค์ละร้อยสองร้อยหรือสามร้อยสมัยนี้เท่าที่ผมดูนะฮะน้องๆรุ่นใหม่ที่เข้าในวงการหรือเซียนรุ่นใหม่ที่เขาเรียกกันส่วนใหญ่แล้วจะไม่กล้าเล่นพระเกจิรุ่นเก่าทั้งทั้งที่เจอแต่ไม่กล้าเสี่ยงทั้งทั้งที่บางคนเห็นแล้วราคาเอ๊ะทำไมมันถูกตามแผงข้างทางที่เขาขายกันราคามันทำไมแค่ห้าร้อยสามร้อยหรือไม่ถึงพันโหนี่มันละพระเก่าแต่ราคาถูกอย่างนี้น่าจะเก๊คิดไปอย่างนั้นแต่ความจริงแล้วมันไม่เก๊หรอกครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีใครนำมาเสนอให้คุณรู้ว่าไอ้นี่เป็นของพระหลวงพ่ออะไรนะฮะแล้วแท้หรือไม่ไม่มีใครแนะนำคุณสอนคุณออกมาแล้วเซียนใหญ่ทั่วไปเขาก็จะตีเป็นพระที่เขาไม่ได้บอกพระเก๊หรอกแต่เขาบอกไม่เอาไม่เอาถ้าคุณเอาไปเอาไปเสนอหรือเอาไปให้เขาเช่าเขาดูแล้วเขาบอกไม่เอาไม่เอาเขาจะคืนให้ทันทีดูเสร็จแล้วเขาจะคืนแต่เขาจะไม่กล้าบอกว่าเก๊หรือแท้เพราะนั่นคือมารยาทอย่างหนึ่งได้ต่อให้แท้เถอะเขาก็ไม่บอกให้คุณรู้ว่าแท้เพราะเขาเผื่อไว้หน้าอนาคตข้างหน้าเกิดมันบูมขึ้นมาเขาจะได้หาเช่าในราคาที่ถูกได้นะฮะอันนี้เป็นวงการของธุรกิจพระเครื่องเพราะฉะนั้นเขาจะเอาแต่เฉพาะพระที่เขาเรียกว่าพระนิยมเขาเรียกกันว่าพระนิยมหรือพระที่องค์วงการต้องการหากันในราคาที่สามารถขายได้ในราคาที่แพงนะฮะที่มีคนต้องการแต่ความจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องหาพระที่มีราคาแพงขนาดนั้นหลวงพ่อองค์เดียวกันสร้างเยอะแยะไปหมดพุทธคุณยังดีกว่าที่ราคาแพงซะอีกคุณสังเกตเห็นไหมฮะหลวงพ่อดังๆเล่นแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามหรือรุ่นที่เขามีอ่าประสบการณ์ผมถามจริงเหอะ หลวงพ่อเกจิท่าน ยิ่งอายุมาก การบำเพ็ญหรือ นะฮะ เขาเรียกว่าตปะแห่งการบำเพ็ญหรือว่าเรื่องของพุทธคุณนะฮะเรื่องของคาถาอาคมถ้าถามผมอ่ะอ่ะยิ่งอายุยิ่งมาก บำเพ็ญมายิ่งนานเพราะฉะนั้นการปลูกเสกรุ่นหลังๆนี้ยิ่งขลัง ยิ่งดีกว่าเพราะ ยิ่งศึกษา ก็ยิ่งเข้าถึงความลึกของคาถาอาคมและธรรมะในเรื่องจิตนะฮะการปลูกเสกพระอยู่ที่จิต หลวงพ่อที่ดังๆเนี่ย ถ้ารุ่นที่ก่อนมรณภาพหรือก่อนที่ อายุมากแล้ว ไม่ใช่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสาม ผมว่ายังขลังกว่า ยังแรงกว่าพระรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามซะอีกเพียงแต่ว่าทำไมเขานิยมเล่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามก็เพราะว่า มันหายากมันอายุนานผ่านมาเป็น นะ หกสิบเจ็ดสิบร้อยปีแล้วไปหาที่ไหนอ่ะมันไม่มี ถูกไหมฮะแล้วบางอย่างก็สร้างน้อยมาก เพราะฉะนั้นเขาเลยนิยมอย่างนั้น ความจริงแล้วเนี่ยพระดีๆของเกจิรุ่นเก่าเยอะแยะไปหมดเราต้องศึกษาศึกษาให้เป็นเราสามารถเช่าได้ในราคาที่ถูกโอเคผมจะไม่พูดอะไรมากมายวันนี้ก็จะแนะนำ องค์หนึ่ง ฮะองค์นี้ อนุมานสบู่ว่าน นะฮะ เป็นของหลวงพ่ออะฮะองค์นี้เป็นของหลวงพ่อกวยวัดคอสิกขารามนะฮะ ถือว่าเป็นพระที่หายากมากปัจจุบันหลวงพ่อกวยก็มาแรงถูกไหมฮะ อ่าองค์นี้นะครับ เขาเรียกว่าอนุมานสบู่เลือด ว่านสบู่เลือด สร้างไม่เยอะ แต่หายาก ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเพราะยังไม่มีใครปั่นนะฮะราคาก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณแค่สอง สองพันถึงสามสี่พันพอจะหาได้ ยังไม่แพงมากคุณสามารถหาได้ครับเห็นไหมฮะข้างหลังจะมียัน นะยันอนุมานเลยแหละข้างหน้าก็จะเป็น รูปอนุมาน มี มีอยู่สองสามพิมพ์ครับที่ไม่เหมือนกันเป็นรูปอนุมานเหมือนกันมีทั้งสบู่ว่านไม่ว่านก็มีนะฮะเราต้องเราต้องเรียนรู้มันอ่าเห็นหลักหลักการง่ายๆเนี่ยนะฮะ ก็คือดูง่ายๆดูเนื้อผงดูว่าน ความเก่า อ่าความชัดเจนของพระองค์นี้ นะฮะถ้าเก๊มันทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกง่ายๆถ้าดูเนื้อเป็นนะเก๊เขาทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเนื้อจะไม่แกร่งมากอย่างที่ผมบอกถ้าพระผงเนี่ยโดยทั่วไปเนื้อจะไม่แกร่งมากยกเว้นพระบางอย่างที่มัน ผ่านการใช้หรือว่า อายุ บางอย่างที่เขาไปอบ นะฮะแล้วก็หรือเจาะจงทำให้เนื้อมันแกร่งหรือบางทีบางอย่างเนื้อผงว่านมันต่างกันผงผงพุทธคุณของเนื้อผงพระมันต่างกันทำก็อายุผ่านไปนานมันก็มีแกร่งบ้างก็มีแต่อย่างไงก็ไม่เหมือนที่เขา ทำเก๊ขึ้นมาถ้าเราดูเป็นเราจะมองเห็นเราจะดูเป็นนะฮะโอเคต่อไปก็จะเป็นกรุอันนี้ก็พระกรุเนื้อผงเหมือนกันกรุพระเขาเรียกว่าพระนางตรานะฮะเป็นพระกุ พระกุ องค์นี้ พุทธคุณดีมากนะฮะเป็นพระกุที่มีอายุ เป็นร้อยแล้ว ฮะร้อยกว่าสองร้อยปีด้วยซ้ำแต่กุนางตราเป็นพระที่ เรียกได้ว่าพระเก่าที่ ด้านการใช้ดีมากเรื่องนะแคล้วคลาดเมตตาคงกระพันสุดยอดเลยครับ เพียงแต่ว่าความนิยมก็ยังไม่มากนะฮะ พระนางตราเดี๋ยวนะครับ พระกุนางตราขึ้นชื่อว่าพระกุก็คืออายุมากนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเป็นรอยนิ้วมือกดนะฮะ กดปั้นขึ้นมาพระโบราณส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ด้านหลังจะใช้มือกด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 นะฮะกดเนื้อผงให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้มันสวยให้มันนูนๆหน่อยให้มันอยู่ในรูปร่างที่ดีกดเพื่อให้เวลาปั๊มด้านหน้าเนี่ยมันแน่นให้พระมัน ชัดนะฮะลักษณะการทำสมัยก่อนมันไม่มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า อันนี้องค์หนึ่งที่น่าเก็บน่าใช้เลยครับ ยังหากันได้ครับราคาก็อยู่ในเกณฑ์ สองถึงสามพัน บาทไม่ใช่ว่าจะแพงมากปัจจุบันอาจจะอาจจะแพงหน่อยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกพระไม่มีราคากลางนะครับอยู่ที่ว่าคนที่มีเขาจะปล่อยกี่ปล่อยราคาเท่าไหร่ พอใจเช่าไหมอ่าก็เต็มที่นะฮะเขาก็เล่นกันในราคาอ่าผมตีไว้สองถึงสี่พันไม่เกินขนาดนั้นนะฮะหลวงปู่เรืองวัดสามร้อยยอดนะฮะสร้างปีพศสองพันห้าร้อย นะฮะอันนี้คือสมเด็จหลวงปู่เรืองวัดสามร้อยยอด อันนี้ก็เป็นเกจิองค์นึงที่น่าเก็บมากนะฮะ ท่านเป็นเกจิที่ดังนะฮะ มีความสามารถรอบด้านเรื่องคาถาอาคมนะฮะเรื่องประสบการณ์ ที่คุณใช้มาก็มีนะอันนี้คือสมเด็จหลวงปู่เรืองนะจะฝังตะกรุดสามดอก นะฮะลักษณะการฝังตะกรุดก็ สมเด็จก็จะมีอยู่ประมาณสามพิมพ์อันนี้คือหนึ่งในนั้นนะฮะ ตะกรุดบางองค์ก็จะมีทองเงินนาคแต่นี่ก็แค่ตะกรุดอ่าอันนี้คือตะกรุดทองทองทองเหลืองนะฮะมันก็มีหลายพิมพ์นะครับ เป็นพระพระผงที่ น่าเก็บมากราคาไม่แพงนะฮะราคาไม่มายังไม่มาแรงเลยนะฮะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะพระ อ่า ประจำวัน นะฮะพระประจำวัน พิมพ์ต้องชัดครับคมชัดถามว่าเก๊มีไหม แต่เก๊ผมยังไม่เคยเห็นนะผมยังไม่ทราบเพราะว่ายังไม่ใช่พระเก่าที่นิยมกันนะฮะส่วนใหญ่ทำเก๊เขาจะเก็บทำพระที่มันนิยมหลวงพ่อที่ดังนะฮะถึงแม้หลวงพ่อหลวงปู่เรืองดังดังครับแต่ว่า เก๊นี่รู้สึกผมยังไม่เคยเห็นอาจจะมีก็ได้นะผมไม่ทราบนะเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นและที่สำคัญก็คือพระราคายังไม่แพงราคาอย่างมากก็อยู่ในเกณฑ์พันสองพันนะฮะ ราคาองค์นี้ดูดูไว้เลยครับเพื่อนๆถ้าเจอก็น่าเก็บมากเห็นไหมอักขระต้องชัดเจ๋วนะครับสองข้างโอเค องค์ต่อไปอาจจะเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดองค์นี้ อ่าน้อยที่จะเจอนะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้ เห็นไหมฮะหลวงปู่ทวดองค์นี้น้อยที่จะเจอ พิมพ์คมชัดครับแต่ที่สำคัญคือด้านหลังเป็นภาษาจีนเห็นไหมฮะภาษาจีน เขียนคำว่าเส้นเส้นในภาษาจีนเนี่ยคำอธิบายก็คือชนะใครใครเอาไปห้อยแล้วใครใครเอาไปติดตัวแล้วก็จะทำอะไรก็จะชนะทุกอย่างนะเส้นตัวนี้คือว่าชนะเป็นของอาอาจารย์นองวัดทรายขาวเขาเรียกว่าพิมพ์กรรมการนะฮะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์กรรมการใช้ภาษาอังกฤษคำว่าเส้นข้างหลังปั๊มมีเนื้อเป็นของวัดทรายขาว น่าเก็บมากพิมพ์นี้ พุทธคุณดีมากนะฮะแล้วก็เรื่องค้าขายโชคลาภสุดยอดเลยเพราะ หลวงพ่อตั้งใจ สร้างองค์นี้เพื่อเรื่องของ การค้านะฮะเรื่องของธุรกิจ เพราะว่าเท่าที่ผมฟังจากคนทางใต้เนี้ยเขาก็บอกว่า มีเจ้าสัวเขาไปขอหลวงพ่อสร้างองค์สร้างหลวงปู่ทวดที่เกี่ยวกับค้าขายนะฮะโชคลาภให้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 แบบเจ๋งๆเลยสักองค์หนึ่ง หลวงพ่อท่านอาจารย์นองวัดไซขาวก็จะสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นรุ่นกรรมการจำนวนไม่เยอะมากข้างหลังจะมีคำว่าเส้นนะฮะโอเค ลักษณะ สวยครับพิมพ์มันหาได้ครับไม่ใช่หาไม่ได้เก๊มีไหมก็ผมยังไม่เห็นนะผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะพวกนี้ถือว่ายังพระไม่เก่ามาก ต่อจากนั้นก็จะเป็น กลีบบัววัดลิงขบ กลีบบัววัดลิงขบ พูดได้เลยว่ามีคน อธิบายเรื่องพระองค์นี้ใน YouTube เยอะมาก เป็นพระกุพระเก่าครับที่ทำวิธีใหญ่มากแล้วการปลุกเสกนี่ไม่ธรรมดาครับเกจิอาจารย์มีหลายคนที่ดังๆร่วมกันปลุกเสกคุณค้นหาใน YouTube ได้เลยก็จะมีประวัติการสร้างอยู่ วัดลิงขบปัจจุบันราคาก็ยังไม่แพงนะฮะ ความนิยมมีแต่ว่ายังไม่แรงนะฮะ ลักษณะของพระคุณต้องจำเลยครับต้องมีคราบเนื้อต้องเป็นอย่างนี้ครับเนื้อพระนี่มันจะคล้ายๆเนื้อพระของอ่า อ่าหลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงก็มีส่วนคล้ายนะฮะแต่ไม่ถึงขนาดทีเดียว คุณแผ่นบ้านการก็มีส่วนคล้ายแต่ของวัดลิงขบจะแน่นกว่าเนื้อจะแน่นกว่านะฮะแต่ลักษณะของผิว เนื้อผงดินเนี่ยมันจะคล้ายเคียงกันนะฮะจะคล้ายในลักษณะของพระทับไปทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พระกุในด้านของ ในพวกเม็ดขนุนเนี่ยฮะลีลาเม็ดขนุนอย่างเงี้ยจะใกล้เคียงกันนะฮะ เนื้อ ต้องมีคราบขึ้นชื่อว่าพระกุต้องมีคราบกุนะฮะเนื้อต้องแบบ แน่นก็จริงนะฮะแกร่งก็จริงแต่มันจะ ผสมด้วยความ ละเอียดแล้วก็ฟูๆหน่อยนะฮะด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนกันนะฮะด้านหลังด้านหลังจะไม่เรียบครับจะต้องแท้ของแท้จะต้องมีการปั้นแบบกดเป็นปั้นแบบมีเหลี่ยมมีมุมมีอะไรยุบนี่ยุบนู่นนะใช้มือปั้นแต่โอเคบางองค์ผมก็เห็นมีรอยนิ้วมือแต่บางองค์ก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะแต่เนื้อคุณต้องจำเนื้อเล่นเล่นพระเก่าต้องจำเนื้อมันให้ได้พระองค์นี้ก็อยู่ในราคาประมาณ สี่ห้าพัน บาทยังหากันได้นะฮะอ่าอันนี้เป็นของหลวงพ่อเงิน นะฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์นี้หลวงพ่อเงิน แต่ไม่ใช่ของวัดบางคลานนะครับหลวงพ่อเงินอันนี้เป็นของวัดท้ายน้ำนะฮะหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำสร้างหลวงพ่อชุ่มตามหลักแล้วที่คนนิยมเล่นจะต้องมีตอกคำว่าชอช้างแต่บางองค์ก็ไม่ได้ตอกครับไม่ใช่ว่ามีตอกทุกองค์นะฮะ แล้วก็ละบางองค์เนี่ยฐานเนี่ยจะต้องเป็นช่อ แต่บางองค์ก็จะเป็นรอยตะไบอย่างองค์นี้จะเป็นรอยตะไบแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะฮะเราดูจากลักษณะของทรงพิมพ์ดูจากลักษณะของเนื้อโลหะนะฮะ มันจะเป็นถ้าเป็นสายบางคลานเนื้อจะต่างกันครับสายบางคลานเนื้อจะออกอมเขียวนิดหน่อยไอ้ที่หรือไม่ถ้าเหลืองก็คือออกแบบเหลืองเข้มโบราณโลหะโบราณนะแต่องค์นี้ก็คือมีส่วนผสมอยู่แต่ก็ยังดูออกว่ามันไม่ใช่ของวัดบางคลานพิมพ์ก็จะต่างกันนะพิมพ์นี้เป็นของสายหลวงพ่อหลวงพ่อชุ่มนะครับวัดไทยนาม ราคาก็เรื่องถ้าเอาไปใช้เนี่ยผมบอกเลยครับ หลักล้านครับพุทธคุณดีมากนะฮะไม่ไม่ต่างกันเลยนะฮะไม่ต่างกับวัดบางคลานราคาแพงไหมไม่แพงปัจจุบันราคาก็ประมาณอยู่แค่อ่าสามสี่ร้อยสามสี่พันคุณหาเช่าได้นะฮะถ้าสวยๆโอเค พระพุทธชินราชยอดธงนะฮะเป็นทางพระ เรียกว่าพระกุทางผงสุพรรณ ทางทางพระกุสุพรรณนะครับสุพรรณบุรีอันนี้คือเนื้อดินนะครับเนื้อดินยอดธงพระพุทธชินราช ถือเป็นพระกุคำว่ายอดธงที่เป็นเนื้อดินอย่างเงี้ยหายากมากนะ มันน้อยน้อยที่จะเจอผมบอกเลยครับน้อยที่จะเจอมากนะฮะ ส่วนใหญ่ยอดธงก็จะเป็นพระหล่อหรือว่าพระเนื้อดินเป็นองค์นะฮะแต่ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นแบบ อ่าเป็นแบบคล้ายๆเป็นหยดทรงหยดน้ำนะครับอันนี้คือพระชินราชยอดธง อันนี้คือพระกุ พระกุที่องค์นี้ดูง่ายเห็นไหมฮะ เนื้อ เก่าเลยเห็นไหมฮะเนื้อจะอยู่ในยุคของอ่าคล้ายๆเป็นของทางอ่าวัดลิงขบนะฮะดูผมจะมาเปรียบเทียบดูเห็นไหมฮะเนื้อจะอยู่ในลักษณะชุดยุบเดียวกันใกล้เคียงกันมากนะฮะเนื้อดินสมัยโบราณต้องเป็นอย่างนี้ ดูง่ายนะครับ ดูลักษณะธรรมชาตินะตามซอกนะฮะความเก่านะฮะแล้วก็ด้านหลังแน่นอนครับต้องเป็นแบบปั้นเรากดเอาลายนิ้วมือยังมีเลยเห็นไหมยุบใช้กดเอาโบราณต้องเป็นอย่างนี้ครับถ้าแบบเรียบๆนะฮะไม่ใช่ นะฮะแกร่งๆเรียบๆไม่ใช่นะครับ องค์นี้หายากครับพระองค์นี้ไม่ใช่ว่าหาง่ายแต่ความนิยมการเล่นยังไม่มีเยอะราคาก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามสี่ พันบาทนะฮะยังหากันได้ น่าใช้มากพระองค์นี้โหเรียกว่าถ้าเรื่องพุทธคุณนี่เรียกว่าหลักล้านทีเดียวนะฮะดีมากองค์นี้ ผงสุพรรณ แต่ผงสุพรรณยุคนางพญาผงสุพรรณ พิมพ์นี้ไม่ใช่พิมพ์ที่เขาเล่นกันเป็นหลักหลักแสนหลักล้านนะครับ อันนี้คือยุคยุคปลายนะฮะผงสุพรรณยุคปลายเนี่ยเนื้อจะเป็นลักษณะอย่างนี้มันไม่ใช่ยุคเก่ายุคต้นนะฮะเนื้อจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนื้อจะไม่ถึงเก่ากึกนะฮะเดี๋ยวจะออกไปเสร็จแบบหลักแต่สมัยกลางๆเขาเรียกว่ายุคยุคปลายนะฮะไม่ใช่ยุคต้นไม่ใช่ยุคกลางมันจะแบ่งเป็นสามยุคได้ เนื้ออย่างนี้ โดยทั่วไปไม่นิยมเล่นกันยิ่งถ้าเป็นเซียนพระเขาจะไม่เล่นเขาถือว่าเป็นพระที่ไม่มีราคาแต่ความจริงแล้วมันมีครับคุณคุณคุณไม่ต้องไปหาราคาเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับผมบอกเลยเพราะทุกคนไม่ต่างกันนะฮะ ขอให้เราดูแล้วมันแท้ครับอันนี้แท้นะฮะ ถ้าแท้ผมบอกเลยการใช้ไม่ต่างกันครับ นะเรื่องพุทธคุณไม่ต่างกันแต่ราคาต่างกันลิบราคาองค์นี้อย่างมากก็หลักพันสองพันนะฮะหน้าถ้าถ้าคุณถ้าคุณเอามาเป็นพาณิชย์โอเค ยากแต่ถ้าคุณเอามาใช้ผมบอกเลยครับน่าใช้มากนะฮะดูความเก่าธรรมชาตินะฮะ อันนี้องค์หนึ่งที่น่าจะแนะนำหลวงพ่อ โป้นะครับอ่าองค์นี้ทรงหลวงพ่อโตแต่ เป็นของหลวงพ่อโป้นะครับกูวัดบางกระทิงสร้าง นะฮะ เนื้อทรงคล้ายๆเป็นของหลวงพ่อโต บางบางกระทิงเหมือนกันแต่พิมพ์มันจะเล็กกว่านะฮะทรงเล็กกว่าแต่เนื้อ ไม่ต่างกันครับเนื้อก็คือเนื้อกุแบบเนื้อกุเก่าเหมือนกันเห็นไหมฮะเนื้อกุเก่า ดูง่าย เนื้อมันไม่เนื้อมันก็จะอาจจะอาจจะใกล้เคียงกับของหลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงไม่ต่างกันเลยนะฮะด้านหลังก็เหมือนกันนะฮะ โอเคนะฮะองค์นี้ก็น่าใช้ครับ ถ้าคุณเจอหน้าผมบอกแล้วเลยน่าเก็บมาอนาคตน่าจะไปได้สวยราคาตัวนี้ก็ไม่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 แพงมากอยู่ในราคาประมาณ สามสี่ พันบาทยังหาเช่ากันได้นะฮะหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะฮะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ ทวดีปีสามห้านะไอ้สองห้าพูดผิดอันนี้นะครับพิมพ์นี้ ก็ดูง่ายเป็นของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเป็นคนสร้างนะครับ หลวงพ่อหลวงปู่เพิ่มกลางบางแก้วเป็นผู้สร้าง พิมพ์นี้วิธีดีนะครับวิธีใหญ่ทีเดียวสร้างปีสองห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะฮะ อ่าโอเค สองพัน สองพันห้าร้อยสิบแปดพูดผิดพูดผิดครับพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ทวดีปีสองพันห้าร้อยสิบแปดไม่ใช่ยี่สิบห้านะครับพูดผิดครับสองพันห้าร้อยสิบแปดนะฮะสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแต่วิธีดูแล้วจะเป็นทองเหลืองเก่านะฮะเก่าผสมอยู่ไม่ถือว่าพระไม่ไม่ไม่เก่ามากปีหนึ่งแปดนี่ถือว่าไม่เก่ามากถือว่าพระกลางๆนะฮะ แต่วิธีวิธีใหญ่ครับการปลูกเสกวิธีดีมาก นะฮะข้างหลังก็จะมียันนะฮะเก๋มีครับรุ่นนี้ผมเคยเจอแท้นี่เนื้อต้องเป็นอย่างนี้นะครับยันต้องอักขระต้องชัดแจ๋วต้องคมโดยเฉพาะ นะฮะช่วงตรงนี้ต้องชัดคมครับของเก๊จัดลางๆไม่ค่อยชัดนะฮะหน้า อ่าเดี๋ยวนะครับไม่ค่อยชัดเลยอ่าหน้าสังกติฮะมือต่างๆต้องคมชัดถ้าเป็นของแท้นะครับพิมพ์นี้น่าใช้มากนะครับต่อไปจะเป็นของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว ก็เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะฮะมีหูในตัวมีห่วงในตัวเขาเรียกว่ามีห่วงในตัวทรงพระพุทธชินราชนะฮะอันนี้เป็นของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะฮะ เนื้อ ก็จะออกแบบทองแดงโบราณ นะฮะออกแบบทองแดงโบราณ นะฮะจะแดงแดงเข้มๆแต่ไม่ใช่ทองแดงเถื่อนนะครับทองแดงเถื่อนจะอีกสีหนึ่งบางคนถามผมว่าทองแดงเถื่อนกับทองแดงโบราณมันเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่ไม่เหมือนกันครับนะฮะอ่าโอเคไอ้นี้ก็องค์นี้ก็ ของหลวงพ่อโบ้ยราคาก็จะอยู่ในเกณฑ์พิมพ์นี้ก็ความนิยมยังไม่มากนะครับอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามถึงสี่ พันบาท มเหสวนอ่าเนื้อ เนื้อชินตะกั่ว พิมพ์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วพิมพ์ใหญ่นะครับมเหสวน อ่ะมเหสวนพิมพ์นี้ก็จะไปของทางไปทางสุพรรณนะฮะเขาเรียกว่าพิมพ์ฐานเตี้ยนะฮะมเหสวนพิมพ์ฐานเตี้ย นะฮะมเหสวนสองหน้าเป็นพระกุครับเนื้อชินตะกั่ว นะฮะก็จะมีขึ้นสนิมนิดๆหน่อยๆแล้วไม่น้อยเลยขึ้นสนิมแล้วชินตะกั่ว นะฮะพิมพ์นี้ฐานเตี้ยมันก็จะมีฐานสูงฐานเตี้ยก็สองด้านเหมือนกันนะเป็นของทางสุพรรณ นะฮะหน้าหลังเลย นะฮะหน้าหลังนะฮะเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นพระกุที่น่าใช้ นะฮะ ความนิยมก็ไม่แพง นะฮะยังไม่มาก แต่ ล่าสุดก็มีเห็นไหมฮะมีข่าวอยู่ล่าสุดไม่นานนี่เองอ่ามีคนหนึ่งเขา ขับรถ ไปชนเสาไฟฟ้ากระเด็นตีลังการถพังเลยครับแต่ตัวไม่เป็นไรและอีกคนหนึ่งก็ห้อยเหมือนกันในยุคนี้แหละยุคของกลางๆเงี้ยนะไม่ถึงขนาดยุคที่เขาเล่นกันเป็นเป็นเป็นแสนๆนะฮะ ก็มีคนหนึ่งล่าสุดก็เหมือนกัน โดนยิงแต่บาดเจ็บนิดหน่อยไม่ตายครับ นะฮะก็แคล้วคลาดเพราะฉะนั้นพระพวกนี้ผมบอกได้เลยครับน่าใช้มากราคาไม่แพงนะครับ ยังหาได้อยู่เป็นพระกุนะฮะพระกุพระกุพวกนี้ผมเรียกมันว่ายุคพระจุยุคกลางไม่ใช่ยุคต้นนะฮะ ราคาก็ไม่แพงยังหากันได้ในราคา สี่ห้าพัน บาทนะฮะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะฮะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์สมเด็จ นะฮะพิมพ์สมเด็จอ่าฐานสงฆ์ นะฮะข้างหลังก็จะมีอักขระ นะมียันอยู่นะฮะลักษณะเป็นอย่างนี้ ยันต้องคมชัดลึกนะแล้วก็ข้างหน้า ฐานแต่ละฐานตามซอกต้องคมนะครับต้องชัดเลยสังฆติจีวรหน้าตาต้องชัดพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ใหม่นะฮะไม่เก่ามากของหลวงพ่อแดง ยุบยุบหลังนะฮะความนิยมก็ ยังไม่ยังไม่ค่อยนิยมครับราคาก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองถึงสามพัน บาทยังหาได้สบายมากแต่น่าเก็บครับน่าเก็บคำเจอนะน่าเก็บมาก ต่อจากนั้นก็จะเป็น หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนิวัดวัดเขาแหลมอ่าจำได้ละอ่าอันนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว วัดเขาแหลมสัญลักษณ์ยันเห็นไหมฮะข้างหน้าจะมียันอย่างหนึ่งอ่ายันตอกบัว นะฮะ สมเด็จ ของท่าน เนื้อสวย นะฮะ เนื้อสวยมากคมชัดแท้ต้องคมชัดนะครับร่องต่างๆพวกนี้เนี่ยต้องชัดเลยยันต่างๆต้องชัดนะฮะข้างหลังก็จะเป็นนกอ่านกกระยาง อ่านะฮะนกกระยางชัดคม อ่าดูดีๆนะครับพระองค์นี้ผ่านการวิธีปลุกเสก ดีครับแล้วก็ พุทธคุณดีมากถึงแม้จะเป็นพระใหม่แต่ ผมบอกได้เลยว่าเป็นพระที่น่าเก็บน่าใช้มากนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนหาบ้างถึงจะไม่เยอะแต่อนาคตน่าจะไปได้สวย พิมพ์สวยพระดีเนื้อผงแท้ดูง่ายน่าเก็บอย่างนี้ก็แค่หลักประมาณไม่เกิน สองพัน นะครับยังหากันได้ นะครับโอเควันนี้ผมก็แนะนำไปหลายชิ้นนะครับก็เรียกว่า สิบกว่าชิ้นแล้วมากกว่าอาทิตย์ที่แล้ว ก็ค่อยๆทยอยครับถ้าผมมีแบบไหนที่มัน พระเก่าโบราณผมก็พระกุเกจิรุ่นรุ่นเก่าๆนะฮะหรือว่าพระโบราณแบบพระกุสมัยเก่ามีราคาที่เล่นกันไม่สูงแต่ผมคิดว่ายังหากันได้ ผมก็เอาออกมา แนะนำให้เพื่อนๆนะที่ติดตามในไลฟ์ผมจะได้เรียนรู้ไปในตัวว่าเออบางคนอาจจะมีพระองค์นี้อยู่ในบ้านได้ที่ไหน แท้ไหมไม่รู้ที่อ่าไม่มีใครเล่นไม่มีใครกล่าวถึงก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นบางทีคุณอาจจะเห็นของผมตรงนี้คุณก็จะได้รู้ว่าอ๋อนี่เป็นของหลวงพ่อนี่นะเออน่าน่าใช้น่าเก็บซึ่งบางครั้งเราไม่ต้องไปหา พระของหลวงพ่อองค์นี้แบบแค่องค์หนึ่งเป็นเป็นแสนหลายหลายหมื่นเป็นแสนนะฮะ ยุคยุคปัจจุบันเงินทองหายากเพราะฉะนั้นบางคนอยากได้อยากได้เอ้ยเกจิองค์นี้ผมชอบมากนะฮะประวัติดีแต่หูมันแพงมากนะไม่รู้ว่าแท้ หรือเก๊ไม่กล้าเช่าถ้าเช่ากับเซียนใหญ่ มีความมั่นใจแต่ราคาแพงแต่บางครั้งผมก็บอกนะครับเราต้องดูเป็นเนี่ยพระสำคัญคือเราต้องศึกษาดูให้เป็น นะไม่จำเป็นหรอกครับว่าว่าเซียนใหญ่เซียนใหญ่บางคนเนี่ย มันก็มีทั้งปูนทั้งแท้ทั้งเก๊ก็เหมือนกันไม่มีใครสามารถรู้ทุกอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดูเป็นเราต้องศึกษาเป็นเราต้องเก็บ นะเรามีโอกาสเราเจอเราเรียนรู้ว่าพระที่ยังไม่ได้มีแนะนำทาง YouTube จากเซียนพระคนไหนเราอาจจะ รู้จักเรียนรู้ไปแล้วเราอาจจะเจอที่บ้านมีหรือว่าเพื่อนมีหรือว่าตาม ข้างทางตามสุดแผงพระที่เขาวางข้างทางแล้วคุณเจอ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเช่าได้ในราคาที่ถูกถ้าคุณดูเป็นเล่นเป็นคุณได้เปรียบ ฮะเสร็จแล้วคุณก็ได้พระดีๆมาบูชาถึงคุณไม่ได้เอาไปขายหรือขายอาจจะราคาไม่ได้เยอะแต่ถ้าคุณเก็บในราคาที่ถูกราคาไม่แค่ไม่กี่ร้อยนะฮะ บางคนเขาเอามาตั้งตามแผงขายเขาก็ไม่รู้ที่ไหนเขาขายในราคาไม่เขารู้ว่าจะดูว่าเออมันเก่านะเขาก็ขายในราคาไม่กี่ร้อยบาทถ้าเรารู้เราไปเช่ามาเราได้เปรียบอนาคตข้างหน้ามันอาจจะแพงขึ้นมาก็ได้อย่างไงพระเก่าหรือพระเกจิรุ่นเก่าผมบอกได้เลยครับอนาคตข้างหน้าอย่างไงก็แพงกว่าพวกเกจิรุ่นสมัยนี้เพราะว่ามันความนิยมมันต่างกันถึงแม้โอเคอาจจะเมืองไทยอาจจะนิยมพระ อาจจะก็ปั่นพระใหม่บ้างนะเกจิรุ่นใหม่บ้างแต่ว่าอย่างไงอนาคตข้างหน้าถ้าชาวต่างชาติเขาไม่โง่เขาก็ต้องศึกษาเรียนรู้เขาก็ต้องหาพระเกจิรุ่นเก่าเพราะพระสมัยใหม่เนี่ยมัน เรื่องการปลูกเสกเรื่องวิธีต่างๆเนี่ยผมบอกเลยครับเทียบอย่างไงก็เทียบเกจิรุ่นเก่ารุ่นโบราณไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสเก็บเราเก็บครับนะผมเก็บไว้เยอะมาก นะพระเก่าๆ เพราะฉะนั้นผมมีโอกาสผมก็จะพยายามเอาออกมา ในราคาว่าเกรดไหนเกรดไหนออกมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าในพระที่ไม่มีใครนำเสนอออกมาผมก็จะนำเสนอออกมาให้เห็นว่าเออพระอย่างนี้นะเกณฑ์ของหลวงพ่ออะไรอ่าคุณได้เรียนรู้ไปในตัวราคาปัจจุบันเท่าไหร่นะฮะโอเควันนี้ผมก็ จะ แนะนำให้ได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวยังไงแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าใหม่นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะฮะที่ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตามในไลฟ์ผมนี่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ ติดตามผมต่อไปในอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ